ชุดวิชาการสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์ หรือ Online Content Creation Module ในปัจจุบันการพัฒนาเนื้อหาออนไลน์ หรือ Online Content นับเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์สื่อออนไลน์ เนื่องด้วยผู้บริโภคต่างต้องการสื่อออนไลน์ที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้และโดนใจ ดังนั้นผู้ที่สามารถสร้างสรรค์เนื้อหาได้ตอบโจทย์ความต้องการ ย่อมเป็นผู้ที่สามารถเข้าไปนั่งในใจผู้รับสารได้ ชุดวิชาการสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์ประกอบไปด้วยสี่รายวิชา ได้แก่ รายวิชาหลักการออกแบบและการสร้างสารรค์ การออกแบบและสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์ให้มีคุณภาพ ผู้ออกแบบจำเป็นต้องมีความรู้ ความเข้าใจในตัวเนื้อหานั้นๆ รวมถึงสามารถจัดกระบวนการออกแบบและสร้างสารรค์อย่างเป็นระบบ ตั้งแต่การศึกษาค้นคว้า การออกแบบแบบร่าง การทบทวนและปรับปรุง ตลอดจนนำไปใช้งานได้จริง เช่นการเลือกใช้สี ตัวอักษร การจัดวางองค์ประกอบภาพ เป็นต้น รวมถึงการฝึกทักษะการสร้างสรรค์ภาพเวกเตอร์ประกอบเนื้อหาออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator รายวิชาเทคโนโลยีการผลิตเนื้อหาออนไลน์ เทคโนโลยีสมัยใหม่ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นมาอยู่ตลอด ผู้ผลิตจำเป็นต้องศึกษาการใช้งานเทคโนโลยีสมัยใหม่เหล่านี้อยู่เสมอ เพื่อการผลิตเนื้อหาออนไลน์ให้สดใหม่ ทันโลกยุคดิจิทัล ผู้เรียนในรายวิชานี้จะได้เรียนการผลิตเนื้อหาออนไลน์ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตสื่อ การสื่อความหมายด้วยภาพและเสียง รวมถึงเทคนิคการเล่าเรื่อง อีกทั้งยังได้ฝึกทักษะการสร้างสรรค์ภาพราสเตอร์ประกอบเนื้อหาออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop และการสร้างสรรค์คลิปวิดีโอ ด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro อีกด้วย รายวิชาการสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์ เพื่อการสื่อสารการตลาดดิจิทัล โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก ตั้งแต่การเรียนรู้ ความบันเทิง การซื้อขายสินค้า หรือทำธุรกิจอื่น ๆ ส่งผลให้การตลาดดิจิทัล เข้ามามีบทบาทในภาคธุรกิจอย่างเลี่ยงไม่ได้ รายวิชานี้ ผู้เรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของนักสร้างสรรค์ การวิเคราะห์ผู้ใช้สื่อดิจิทัล การสื่อสารการตลาดดิจิทัล กระบวนการสื่อสารการตลาดเชิงบูรณาการ หลักการสร้างสรรค์เนื้อหาให้สอดคล้องกับคุณลักษณะของสื่อดิจิทัล การวางแผน การกำหนดกลยุทธ์ และปัจจัยในการสื่อสารการตลาดดิจิทัล ตลอดจนกฎหมายและจรรยาบรรณที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์ เพื่อการสื่อสารการตลาดดิจิทัล เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่วงการธุรกิจสื่อดิจิทัล รายวิชาโครงงานนวัตกรรมการสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์ ในรายวิชานี้ผู้เรียนจะได้ลงมือปฏิบัติจริง ในรูปแบบการออกแบบและพัฒนาโครงงาน ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์ เช่น โครงงานการออกแบบและสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์สำหรับการเล่าเรื่องข้ามสื่อ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจว่า ผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้ทั้งหมดไปใช้ได้จริงในการทำงาน ผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษาหลักสูตรนี้ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้กับการทำงานด้านสื่อหรือการเรียน และยังสามารถได้รับใบสัมฤทธิบัตรเพื่อนำไปสมัครงาน และสามารถสะสมเป็นหน่วยกิตในการขอเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ชุดวิชาการสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์ มีอาจารย์ผู้สอนทั้งหมด สาม ท่าน ได้แก่ อาจารย์ ดรสรชัย กมลลิ้มสกุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรหนึ่งหทัย ขอผลกลาง และอาจารย์ ดรธวัชพงศ์พิทักษ์ ในวันที่ชีวิตของเราทุกคนผูกติดกับคำว่าออนไลน์มากขึ้น วงการสื่อดิจิทัลจึงต้องการผู้มีความสามารถที่หลากหลายในการสร้างสรรค์ และการบริหารจัดการสื่อออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ เนื้อหาของหลักสูตรการสร้างสรรค์เนื้อหาออนไลน์ จึงมีความจำเป็นอย่างมากสำหรับนักนิเทศศาสตร์ดิจิทัล